วัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ แต่เราไม่ได้มาซื้อของ เพราะวันนี้เป็นวันพฤหัส เราจะพาทุกคนมาดูต้นไม้ นั่นก็คือตลาดต้นไม้นั่นเองนะ เพราะตลาดต้นไม้เนี่ยเปิดวันพุธกับวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าตลาดต้นไม้ของปีเนี้ย 2564 เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างในตลาดต้นไม้ที่สวนจตุจักร ก่อนที่เราจะไปดูก่อนที่เราจะเข้าไปดู ต้นไม้นะ เราต้องนี่ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ เราต้องสวมแมสก่อนนะครับ พร้อมไป ต้นนี้สวยอ่ะ โอ้ดูใบดิ สวยมากสวยมากสวยมาก ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
ถามได้นะจ๊ะ
นี่ต้นอะไรอ่ะครับ
ใจใบสักค่ะพี่
อ๋อทุกคนนี่คือไทรใบสักเนาะ
ใช่ค่ะ
ไทรใบสักหรือไทรยาย่า
ใช่ใช่ใส่ยายา
อ๋อเป็นต้นที่น้องยาย่าถือใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ทุกคนมาดูเนี่ยคือต้นไทรใบสักที่น้องยาย่าถือแล้วมีราคาแพงใช่ไหมครับอู้ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ 1,000ค่ะ
ทุกคน
แต่นานค่ะจะได้จะ
1,000 บาทต้นนี้นะ ดอกสวยดอกสวย
นี่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะพี่
อันนี้โลตัส
นี่โลตัสนะทุกคน กระถางอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้200
นี่ กระถางนี้200สวยนะใครที่ชอบต้นไม้ต้นเล็กๆเนาะ มันชอบน้ำไหมหรือว่าไม่ชอบน้ำ
ไม่ชอบค่ะเลี้ยงในบ้านได้เป็นไม้ฟอกอากาศ
อ๋อ เลี้ยงในบ้านได้นะ ไม่ชอบน้ำแล้วก็เป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ เหมาะกับใครที่อยู่คอนโดอ่ะ
ได้ค่ะ
พวกนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้ช้างค่ะแต่ว่าไม่รู้ช้างอะไรเพราะมันยังไม่
นี่
มัน
เป็นช้างมาจากไหนครับ
ต้องถามเจ้าของเจ้าของยังไม่มาป้าอยู่ข้างร้านป้าขายเขาได้จ้ะ
เหรอ อ๋อ ป้าขายเขาได้
จ้ะมันเป็นแบบว่าเหมือนกับเอามาเลี้ยงที่บ้าน
เอามาเลี้ยงที่บ้านใช่ไหมเฮ้ยทุกคนเนี่ยกล้วยไม้สวยดีนะ
เอามาเลี้ยงแล้ว
อย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้คิด50 บาทจ้า
เนี่ยอย่างเงี้ย50 บาท
เพราะว่าช่วงนี้มันจะไม่มีดอกละดอกออกปีละครั้ง
ดอกออกปีละครั้งเนาะก็สามารถที่จะเลี้ยงไว้ที่บ้านได้
ค่ะจ้ะ ใช่แล้วก็
มีที่แขวนด้วยเนาะ
แล้วก็ไปคิด
สวยดี
พอถึงเวลาแล้วถึงรู้เองว่าดอกมันคือสีอะไรใช่ค่ะ
ดอกมันจะออกใช่ไหม ก็มีเยอะเนาะ
น่าจะมาเดือนที่แล้ว
นี่ดอกสีม่วงสวยอ่ะ ดอกสีม่วงชื่อดอกอะไรครับ
อืมใช่
นี่ทุกคนมาดู นี่คือดอกพวงคาม
กระถางเท่าไหร่
เนาะกระถางเท่าไหร่นะครับพี่100ครับกระถางละ100เองทุกคนนะ
เออซื้อไปให้พ่อสิ
เอาต้นไหนดีอะ
ต้นนู้น
ต้นนี้เหรอ ต้องเลือกยังไงอะครับพี่ เอาที่มันมีดอกหรือไม่มีดอกอะ แล้วแต่ชอบอะครับ แล้วแต่ชอบเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อพวงคามไปปลูกที่บ้านนะครับ นี่เราเลือกต้นนี้100ใช่ไหมครับ เย้เราได้พวงคามไปปลูกแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ
นี่สับปะรดสีไง
นี่อะไร
สับปะรดสี
สับปะรดสี
ค่ะ
สับปะรดสีเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อทุกคนสับปะรดสีเยอะมากเลยนะ ถ้าต้นใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
250
เนี่ยทุกคน250นะสามารถเอาไปปลูกที่บ้านได้ หรือถ้าใครแบบว่าชอบต้นเล็กๆก็นี่เลยเนี่ย กระถางเนี้ยแค่3ต้น3ต้น100เองนะ ก็จะมีหลายราคามี50 บาทด้วย ร้านนี้ก็จะเป็นแคนตัสหลากสีเนาะถ้าอย่างเงี้ยขายต้นเท่าไหร่ครับ
60 บาท
นี่ทุกคนต้นอย่างเงี้ยเนี่ยดู60 บาทเองมาเลือกซื้อได้นะครับ แบบนี้ก็มีนะ นี่ นี่ถ้าอย่างนี้ล่ะครับ นี่ทุกคน50 บาทเอง สวยด้วย เผื่อใครที่อยากจะเอาไปเลี้ยงที่โต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเลี้ยงได้ สวย ทุกคนนี่ ว่านงาช้างเนาะเขาบอกว่าว่านงาช้างเอาไว้ฟอกอากาศ นะครับก็สามารถเอาไว้ในที่ทำงานแล้วก็ที่คอนโดได้นะครับต้นนี้15 บาทเอง นะ ก็สวยดีแต่ถ้าใหญ่มาหน่อยก็จะ นี่ต้นนี้30 บาท ราคาไม่แพงเลยนะครับสามารถมาเลือก ชมได้
เชลฟ์ในร้านอาหารนะมันแสง ไฟ daylight
ร้านนี้กล้วยไม้สวยมากเลยอ่ะ
ไอ้ที่แสงถ้าไม่มีก็อยู่ได้สักพักหนึ่ง
เนี่ยดูดิ
ที่2 อาทิตย์อยู่ได้
เนี่ย สวยสวยสวย
ถ้าตัวนี้ร่มๆก็จะทนหน่อยแต่ก็ต้องมีแสงบ้าง เขากวางครับเขากวาง เขากวาง หน้า300 เชิญชมได้เลยครับ เชิญเขากวาง
ก็มาถึงไอ้ร้านที่เป็นต้นไม้นะครับก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นมะลิ ซ้อนนะครับส้มจี๊ดโรสแมรี่ นะ เก๊กฮวยเก๊กฮวยก็มีขายทุกคน ปะการังสายลุงดูดินี่ปะการังสายลุง หรือจะเป็นส้มจี๊ด
ต้นจี๊ด ปลูกก็รวย
ปลูกแล้วรวยนะครับ นี่แก้วลิลลี่ไอ้ต้นแก้วก็สวยนะแก้วลิลลี่ก็สวย
แก้วลิลลี่
ใช่ สาลิกาลิ้นทอง เนาะ สวยดี ถ้าเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ก็จะมีนะครับพวกทุเรียนขนุน ฝรั่งกิมจู ฝรั่งสีทองมีหมดเนาะ นี่สะเดายังมีเลยทุกคนดูดิ <laughs>
เป็นได้
หรือใครที่ไม่มีพื้นที่ก็จะเป็นพวกนี้นะครับนี่ ถ้าใครไม่มีพื้นที่นะแนะนำเป็นพวกหนวดฤาษีนะ ต้นละ60 บาท หรือต้นเดฟก็ได้ต้นเดฟก็สวย นะ ก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปแขวนไว้ได้เลยนะครับ
50ต้นใหญ่
ทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านพืชผักสวนครัวเนาะก็จะมี เนี่ยที่เรากินกัน
กินจูชาย
นี่ จิมจูชายก็มีขายเอาไว้ใส่ต้มเลือดหมูทุกคน
50
สะระแหน่ก็สวยนะเนี่ย นะ หรือกะเพราก็มีทุกคนมาดูกะเพราต้นละ20 บาทเอง
โอ้กะเพราแดง
นะครับ โหระพาก็20นะ พริกขี้หนูสวนเนี่ยมาเป็นต้นๆอย่างนี้เลยก็20 บาทเองนะครับ เม็ดแมงลักก็มียี่หร่าก็มีถือว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ขาย พืชผักสวนครัวว่าก็ว่าได้สามารถปลูกไว้กินได้นะป้าเนาะ
ได้จ้า
ปลูกไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็ยังกินได้ด้วยเนาะดูดิ มีเยอะมาก เนี่ย สามารถปลูกพริกได้นะเพราะว่าหลายคนบอกว่าพริกแพงมากตอนนี้คุณก็มาซื้อตรงเนี้ยแล้วก็ไปปลูกไว้กินที่บ้านได้นะครับ
เหมาเลยจ้าน้องหนู
ทุกคนนี่ รักแรกพบนะถ้าใครอยากจะแบบว่า มีแฟนเพิ่งเจอกันนะครับก็สามารถซื้อต้นนี้ไปปลูกได้สีสวยนะครับรักแรกพบหรือกระดุมไม้ใบเงินก็สวยนะ ต้นไม้แปลกๆเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิดูกระถางเบ้อเร่อเลย เขาเรียกว่าไม้มงคลอันนี้ชื่อต้นม่วงเจริญ ถ้าต้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่500นะทุกคนเนี่ยต้นนี้500แต่สวยนะกระถางเบ้อเร่อเลย นะครับ ร้านนี้ก็ขายไม้แปลกๆสวยดี
อืมสวยอ่ะ
ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ
เหมือน
สนซีวิวสนซีริว
ต้นสน
ชื่อต้นสนซีริวทุกคน นะ
ยอดสีชมพู
สวยดี สนซีริวสนซีริวสวยดีสวยดี เฟื่องฟ้าก็มีทุกคนเฟื่องฟ้าก็มี ชมจันทร์
ขับรถเข้ามา
เนี่ยทุกคนนะครับสามารถที่จะขับรถเข้ามาได้นะแล้วก็ขับรถชมแล้วก็ถ้าจะซื้อก็แวะซื้อได้เลยนะครับที่นี่ก็สามารถที่จะขับรถมาได้
เนี่ยจะปิดประมาณทุ่มครึ่ง
วันอังคารก็มีนะ
เอ้า ผมนึกว่าเปิดแค่วันพุธพฤหัส
วันอังคารน่ะไม้จะสวยแล้วของจะแน่นทั้งตลาดค่ะ
นี่
อ๋อ
เพราะว่าแม่
แม่ค้าบอกว่าวันอังคารไม้จะสวยแล้วก็
เริ่มตีไหนฮะ
ไม่ค่ะคือแม่เขาจะให้รถเข้าเนี่ย11 โมงรถแม่ค้าแต่ว่าแนะนำให้คนซื้อมาสักบ่ายโมงค่ะ
อ๋อวันอังคารทุกคนต้องมาบ่ายโมง
ให้แม่ค้าลงให้เสร็จแล้วแล้วก็คุณก็เดินได้ตลอดแต่ประตูนี้จะปิดทุ่มครึ่งแต่เปิดให้คนออกถึง3 ทุ่มค่ะ แล้วก็เดินในนี้ได้แต่ประตูหนึ่งนี่คือเปิดได้เปิดยาวเลยอะค่ะ
อ๋อ
คือตอนนี้เขายังไม่ขยายเวลาค่ะเพราะว่ามันติดช่วงโควิดเขาก็ให้แค่3
เกิดช่วงโควิด
ทุ่มให้ออกให้หมดประตูนี้ ก็เดินได้สบายอะค่ะเย็นๆ
อ๋อสรุปก็อังคาร
รถอะไรดีจ๊ะ
บานชื่นแคระทุกคนบานชื่นแคระปกติเราจะเห็นบานชื่นมันจะต้นใหญ่เนาะแต่เนี้ยมันต้นเล็กๆนะครับน่ารักดี มีแววมายุราด้วย นี่ก็สวยนะ
เอาต้นอะไรคะ ขายถูกไหมคะ6 ต้น 100จ้า
ทุกคนร้านนี้ไม้ถุง6ต้นร้อยนะครับสามารถมาอุดหนุนกันได้
ถูกมาก
ไม้กระถางเล็กก็4 ต้น 100ถางใหญ่ก็ต้นละ100
นี่ทุกคน หนวดฤาษีเนี่ยพวงนี้50 บาทเอง นะถ้าใครชอบพวงใหญ่ก็พวงนี้100นะ100สวยดีอ่ะ นะตอนนี้เรามาถึงโซนต้นไม้ใหญ่เนาะบางคนอาจจะซื้อต้นไม้ไปปลูก ที่บ้านนะครับก็โซนนี้ได้เลยนะเนี่ย ต้นแก้วแคระนะต้นเบลเลอร์เลย
ขอเบอร์ วันนี้ไม้อยู่
นี่ ต้นแก้วหิมะต้นแก้วหิมะทุกคน ต้นแก้วต้นใหญ่มาก นี่ก็แก้วมุกดา นะต้นใหญ่นะ
คอนโดนางฟ้าไหมจ๊ะ
คอนโดนางฟ้าทุกคนเคยเห็นไหมสวยมากเหมือนต้นตะบองเพชรน่ะ เขาเรียกคอนโดนางฟ้าต้นใหญ่มากดูดิ ต้นสูงมาก
ต้นโมกไหมคะเนี่ย
อ๋อฝั่งนี้เป็นต้นโมก
จ้า
เนี่ยต้นโมก สามารถเอาไปปลูกที่บ้านได้นะครับ
สวยค่ะ
สวย
อันนี้ต้นหมากเตี้ยจ้ะ
ด้านนู้นเป็นต้นหมากเตี้ยทุกคน
เตี้ย
ต้นหมาก
จ้ะ สวยนะคะ
ถ้าต้นอย่างนี้ต้นเท่าไหร่ครับป้า
300
ทุกคนต้นเบ้อเร่อเลยนะต้นละ300เองเนี่ยต้นใหญ่มากดูดิ300เอง ถ้าใครจะไปซื้อปลูกที่บ้าน ที่เราพาทุกคนไปอัปเดตนะครับว่าสวนต้นไม้เนี่ยที่ตลาดนัดจตุจักรเนี่ยนะครับมีอะไรหลากหลายบ้างนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อต้นไม้ได้นะครับก็สวนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเปิดตั้งแต่คืนวันอังคารเลยนะแม่ค้าบอกว่าวันอังคารเนี่ยต้นไม้จะมาลงเยอะมากแล้วก็สามารถให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาได้ก็ช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะครับพอเสร็จแล้วก็วันพุธพฤหัสก็สามารถที่จะมาเดินตั้งแต่เช้าได้เลยนะครับถ้าวันพุธพฤหัสก็แนะนำตั้งแต่ช่วงเช้าๆเนาะเพราะอากาศจะไม่ร้อนนะครับใครที่ชอบต้นไม้ที่ชอบดอกไม้สามารถมาเลือกได้ที่สวนจตุจักรแห่งนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากติดตามช่อง KINI Station นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายดูต้นไม้ดูต้นไม้